ทำไมทอนฉันแค่สองร้อยคะ
คุณอย่ามาโกงผมหน้าด้านๆแบบนี้เลยนะครับ
เป็นแบงค์ปลอมนี่ครับ
แบบนี้เนี่ยมันโกงกันชัด
เขาให้ผมมาจริงๆนะครับ
มันอยู่ในกระเป๋าของคุณได้ไง
ทั้งหมดสามร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ เฮ้ย ใครทำอะไรฉันวะเนี่ย
คุณครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
คุณคะมีคนมาดึงเสื้อฉันค่ะคุณพอจะเห็นใครเดินผ่านไปแถวนี้บ้างไหมคะฉันว่ามันเนี่ยตั้งใจแกล้งฉันแน่ๆเลยอะ
ไม่เห็นนะครับ ผมว่าเป็นเพราะเสื้อคุณมากกว่าที่ซิปหลุดเอง ถ้างั้นเอางี้นะครับ เดี๋ยวเอาเสื้อของผมไปคลุมก่อนนะครับ
ค่ะ
วันหลังคุณก็ระวังไว้นะครับ เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับเงินทอน
เดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อกี้ฉันให้แบงค์พันคุณไปนี่ทำไมทอนฉันแค่สองร้อยคะ
ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้คุณให้ผมแบงค์ห้าร้อยจริงๆนะครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะฉันจำได้ว่าฉันให้แบงค์พันไปแล้วในกระเป๋าของฉันเนี่ยมันก็เหลือแบงค์เดียว ถ้าคุณไม่เชื่อดูสิคะ
นี่คุณ คุณหาว่าผมโกงคุณเหรอครับเมื่อกี้คุณให้ผมเป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับ คุณอย่ามาโกงผมหน้าด้านๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่ชอบ
เดี๋ยวก่อนนะคะฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าคุณโกงฉันฉันก็แค่จำได้ว่าในกระเป๋าของฉันเนี่ย มันมีแบงค์พันสองใบ
เอ๊ะคุณครับใจเย็นก่อนนะครับมีอะไรค่อยพูดค่อยจานก่อนครับ
ใจเย็นงั้นเหรอคะจะให้ฉันใจเย็นยังไงล่ะมันเนี่ยโกงเงินฉันไปโกงกันหน้าด้านๆเลย
พี่ครับถ้างั้นผมขอดูเงินที่ผู้หญิงคนนี้ให้พี่หน่อยนะครับ
ได้ครับ นี่ไงครับวันนี้ผมขายของทั้งวันได้แบงค์ห้าร้อยมาแค่ใบเดียวเองนะครับ
โกหกเมื่อกี้ฉันให้แบงค์พันไป
ขอโทษนะครับ แบงค์นี้เป็นแบงค์ปลอมนะครับ
อะไรนะคะแบงค์ปลอมงั้นเหรอไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้เนี่ยฉันให้แบงค์พันไปมันจะเป็นแบงค์ปลอมได้ไงแบบนี้เนี่ยมันโกงกันชัด
เออ ผมไม่รู้นะครับแบงค์ห้าร้อยใบเนี้ยเป็นของคุณผู้หญิงคนนี้เขาให้ผมมาจริงๆนะครับ
ๆไม่รู้ได้ไงก็แกเนี่ยเป็นคนเอาเงินนั้นมาให้ฉันนี่พูดมาเนี่ยว่าแกเป็นคนทำอ่ะพูด
ปล่อยนะครับปล่อยอย่าอย่าครับ
พูดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้แก
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันดีๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนกลางช่วยพวกคุณสองคนเคลียร์กันเองนะครับ
ไม่ต้องค่ะฉันว่าโทรเรียกตำรวจมาร้านนี้ดีกว่า
ผมว่าไม่ต้องเรียกดีกว่านะครับ
เน่เอามือถือฉันไปได้ไงเอาคืนมานะ
คุณที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงเดี๋ยวผมจะโทรเรียกตำรวจให้มาที่นี่เอง คุณโอเคไหมครับ
งั้นก็ดีเลยค่ะแล้วก็บอกตำรวจไปเลยนะคะว่ามันเนี่ยโกงเงินฉันไปแล้วแบงค์ปลอมเนี่ยมันหลอกฉันด้วย
ได้ครับ วหนึ่งเรียกวสองเรียกตำรวจที่อยู่บริเวณนี้มาตึกเวลาดีด้วยครับพอดีว่ามีปัญหานิดหน่อย
ร้านนี้สินะ เกิดอะไรขึ้นกันหรือเปล่าคะ
เออคุณตำรวจมาก็ดีแล้วครับคือคุณผู้หญิงคนนี้หาว่าผมโกงเขาแถมไม่พอนะครับยังเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของอีกนะครับ
ถ้าคุณแน่จริงก็เอาหลักฐานมาคุยกันสิคะเอามาสิ
แต่ฉันว่าประเด็นสำคัญกว่านั้น ก็คือ เพื่อนฉันบอกว่าคุณเอาแบงค์ปลอมมาจ่ายเงินเขานะคะ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจแบงค์ปลอมนั่นน่ะไม่ใช่ของฉันนะคะเป็นของมันต่างหากถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยค้นกระเป๋าฉันได้นะคะฉันมั่นใจค่ะไม่มีแบงค์ปลอมแน่นอน เอ้ากระเป๋าฉันหายไปไหนอะ
นี่ใช่ไหมคะกระเป๋าของคุณ
ใช่แล้วค่ะกระเป๋าของฉันเองค่ะ แต่ฉันก็ไม่รู้นะคะว่ามันไปตกอยู่ตรงนั้นได้ยังไงปกติฉันก็ถือไว้ตลอด
งั้นฉันขอดูแล้วก็ ตรวจสอบหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อแล้วก็โดนใส่ร้ายยังไงก็ไม่รู้
คุณจะคิดแบบนั้นก็ไม่ได้หรอกนะคะคุณไม่เห็นหรอว่าตำรวจยืนอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
คุณคะ ทำไมแบงค์ปลอมมากมายขนาดนี้มันอยู่ในกระเป๋าของคุณได้ไง
ฉันไม่รู้นะคะว่าแบงค์ปลอมเนี่ยไปอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงฉันไม่รู้จริงๆค่ะคุณตำรวจ
แต่เมื่อกี้คุณยืนยันแล้วนี่ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของคุณ อย่าบอกนะคะ ว่าคุณจะกลับคำตอนนี้
ไม่ใช่นะคะกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นของฉันก็จริงค่ะแต่ว่าเงินพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนไม่รู้ฉันไม่รู้จริงๆนะคะ
มีใครในนี้บ้างที่หยิบกระเป๋าใบนี้โดยที่ไม่บอกผู้หญิงคนนี้ คุณหรือเปล่าคะ
เออเปล่าครับผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยครับ
คุณล่ะคะ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งมาที่นี่
เอาล่ะตอนนี้ความผิดของคุณก็คือมีแบงค์ปลอมในครอบครอง อาจจะโดนทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับได้นะคะ
เอ่อคุณตำรวจคะฉันสาบานได้นะคะว่าเงินพวกนั้นเนี่ยไม่ใช่ของฉันแน่นอน ฉันจะไม่ติดคุกใช่ไหมคะ
เรื่องนั้นฉันไม่สามารถบอกได้หรือว่ารับรองได้หรอกนะคะ ฉันขอเวลาคิดดูหน่อยละกัน
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะฉันมีข้อเสนอให้เราสามารถคุยกันได้ค่ะ
งั้นคุณลองพูดข้อเสนอของคุณมาสิคะ ว่าน่าสนใจแค่ไหน
ฉันมีเงินเป็นจำนวนมากคุณอยากได้เท่าไหร่เนี่ยบอกฉันได้เลยนะคะฉันไปกดให้คุณตอนนี้ได้เลย
ได้ แต่ ฉันอาจจะให้คุณไปคนเดียวไม่ได้หรอกนะคะ ต้องมีคนติดตามไปด้วย
ถ้างั้นเนี่ยคุณไปกับฉันตอนนี้เลยไหมคะ
ไปสิคะ นี่ค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่ามุกเดิมๆของเรายังใช้ได้ผลอีก
จริง ฉันไม่คิดเลยนะว่ามันเนี่ยจะง่ายขนาดนี้ คนเราเนี่ยโง่จริงเลย
นี่ค่ะเงิน
โอเค ตามนี้แหละ นี่แค่ตักเตือนเท่านั้นนะ วันหลังอย่าทำอีกแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ ดาบ ตอนนี้ฉันได้เบาะแสคนร้ายทั้งหมดที่เราเฝ้าจับตาดูมาตลอดหนึ่งอาทิตย์ เตรียมตัวจัดการได้เลย เล่นผิดคนสละ ตรงนี้แหละ
อันนี้ ส่วนแบ่งของนาย และนี่ ก็ส่วนแบ่งของนาย
แกอย่าคิดโกงเด็ดขาดเลยนะ ส่วนแบ่งอ่ะก็ต้องแบ่งให้เท่าๆกันสิ ที่จริงอ่ะเรื่องพวกเนี้ยฉันจัดการเองได้ ไม่ต้องถึงมือพวกแกสองคนหรอก
พูดให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมฉันไม่ใช่คนแบบนั้นอะ
ไม่เอานะอย่าทะเลาะกันเลย ดูสิไหนๆเรื่องก็มาถึงขั้นนี้ละแสดงว่าแผนการของพวกเราเนี่ยสำเร็จไง
ไอ้พวกตำรวจอ่ะชอบใช้อำนาจในทางที่ผิด ฉันละเกียดจริงๆเลย
แกพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกหรือเปล่า ถ้าวันนี้ไม่มีฉัน แกเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกัน
เอาละเอาละเอาละ ตอนเนี้ยเราจะทำยังไงกับแบงค์ปลอมดีถ้าตำรวจมาเห็นนะไม่หวังเราต้องซวยแน่
จังหวะนี้แหละ เตรียมตัวเข้าไปจัดการได้เลย
ได้ครับ
ไป หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณตำรวจครับผมไม่เกี่ยวนะครับเรื่องทั้งหมดเป็นแผนการของไอ้สองคนนี้ครับ
เฮ้ยทำไมแกพูดแบบนี้วะ
ฉันเป็นคนดูแลและรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ย
จะจัดการยังไงในเมื่อพวกแกสามคนเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน เข้าไปจับตัวพวกมัน
ได้ครับ เอ้ยคุณตำรวจ
เอ้ยคุณตำรวจครับเอ้ย
เชิญครับโอ๊ยโอ๊ยพอแล้วผมหมดผมไม่เกี่ยวเลยโอ๊ย
คุณตำรวจผมไม่เกี่ยวนะครับ
เธอมีหลักฐานอะไรถึงมาจับฉัน อย่าลืมสิ ฉันก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะ ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอ อย่าคิดมาเล่นกับฉัน
ฉันได้อัดเสียงที่พวกแกสามคนคุยกันไว้หมดละ หลักฐานแค่นี้ก็สามารถเอาพวกแกเข้าคุกได้
ฉันไม่ได้ทำ อีกสองตัวนั้นต่างหากที่เป็นคนทำ ฉันไม่เกี่ยวเลย
เรื่องนั้นเนี่ยอาจจะปฏิเสธได้นะ แต่ว่าเรื่องนี้รับรองได้เลย ดิ้นไม่หลุดแน่ ใช้อำนาจในทางที่ผิด อันนี้แหละเกี่ยวเต็มๆ
ไป ไปนอนในคุกไปปล่อยดิรู้ไหมเออ